สวัสดีครับ ในทางหุ้นดาวโจนส์สามรัฐ วี ไอ พี ประจำวันที่ หก ธันวาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับแนวทางหวยหุ้นปกตินะครับ แอดไลน์มาที่ แอท ไอ เอส ยู หนึ่งเก้าศูนย์สาม โอ หรือว่าลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะครับ วางตัวเจาะหวยหุ้นลาวฮานอย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ มีทั้งหมด สาม คลิป สาม อี พี เข้าไปดูให้ครบนะฮะ ในเช้านี้ครับ มาเริ่มกันที่รัสเซีย วี ไอ พี อ้างอิงผลเมื่อวันศุกร์นะฮะ หนึ่งเก้าแปด สามแปด เข้า แปด ครับ ในเช้านี้นะครับ ตัวเด่นนะฮะ เก้า ศูนย์ ต่อมาครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ผลเมื่อวันศุกร์นะฮะ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เข้า ห้า ครับ ตัวเด่นวันนี้นะฮะ เก้า ห้า อังกฤษ วี ไอ พี ตัวเด่นนะครับ หนึ่ง แปด เยอรมัน วี ไอ พี ตัวเด่นนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ให้เป็นไกด์ไลน์นะครับ ถ้าเกิดเข้าดีและสนใจจะตามต่อก็ทักไลน์มาตามรายละเอียดที่ผมให้ไปนะฮะ ทั้งลิงก์ไลน์ใต้คลิปแล้วก็ ไอ ดี ตรงนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ หวยหุ้นปกติลงในกลุ่มลาวฮานอยนะฮะ ลงให้ทุกวัน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ